แล้วก็แล้วก็ส่วนมากก็สิเอาให้ได้
อืม
เออ ต้องเอาให้ได้
ที่เห็นว่าช่วงช่วงที่เป็นคลิปตะกี้ที่อุ๋งอิ๋งที่ว่านั่งร้องบ่ได้ที่ว่านั่งไห้
อืม
นั่งก็ไห้อีหลีเด้
ให้อีหลี
แล้วคนจะอีตอแหลอี
สู่แนว
จังซั่นจังซี่เนาะตะกี้เนาะ
อืม เว้าบ่ได้เล่นบ่ได้มีแต่ให้
อืม อีหยังมันก็มีแต่ไห้แท้เฮ็ดหยังก็มีแต่ไห้ ที่เป็นดราม่าตะกี้เนาะ
มันบ่ได้มันบ่ได้ดังใจเจ้าของ
นาง ก็ซั่นสิว่าบ่บ่ บ่ได้มาอยู่นำนางเฮาบ่ได้
อันนี้เห็น
ผู้ที่เขาเจ้าบ่ได้มาอยู่บ่ได้มาสัมผัสบ่รู้จักหยังดอก
อันนี้รู้ตลอดว่าคันเป็นหยังจังไห้คือความกดดัน ความกดดันในตัวของนางเองแหละบางเทื่อปมด้อยเจ้าของเนาะ ปมด้อยมีแต่กี้ พอหยุดก็ไม่ติ้งเว้าก็บ่ทันรู้จักว่านางเป็นอีหยังก็เลยว่า นางเป็นคนพิเศษเป็นเด็กพิเศษบ่จังซี่แหมเคยเว้ากันอยู่เด้เนาะ
อืม
มี เด็กเป็นเด็กพิเศษที่บ่คือหมู่สิคำว่าบ่คือหมู่บ่ปาฏิหาริย์เด้มีอีหยังในใจบ่นะ
อืม
นั่นล่ะที่เว้าทุกเทื่อขึ้นมาน้ำตาสิไหล สิไหลน้ำนางเพราะว่าคนเฮามัน
นี่ปมด้อยจะไปกันคันคันเขาว่า
คล้ายๆว่าแบก แบกภาระ
แบบพละเออ
มานะถึงซึ่งซึ่งบ่สามารถที่สิบอกผู้ใดได้จังซี่
บ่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 สามารถสิเว้าให้ไผฟังได้
อืม ก็เลยเฮ็ดอิหยังไปก็เลยมีแต่ มันเลยมันเลยออกมาทั้งทั้งน้ำตา
แต่ให้ เออ
พอเฮามาพอเฮามา คำนวณเบิ่งแล้วโอ้สนองนั่นล่ะเป็นอย่างพอหยุดก็ไม่จริงกับทีมงานที่อยู่เก่าๆมาเป็นอย่างจังหักนางเพราะว่าเห็นเขามาตั้งแต่มื้อแรก เห็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่มาในในในความลำบากเนาะ
แล้วคันตะกี้คันสิเว้านางสิลบลบลบคนเด้
ลบ
นางสิสิลบคนเด้เพราะว่าตะกี้กล้องหลายอีหลีเด้
เนี่ย
ในวงนั้นเกิดได้กล้องเกิดได้หรือว่า YouTube เกิดได้เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเด้พี่น้องนี่เว้าได้เต็มปาก
พอนางคือกัน แม่น นางก็ลบบ่ได้คือกันกล้องหุ่มมาที่
อือ
สิสู้กล้องก็สู้ได้เจ้าของ แบกแบกอิหยังมาก็บ่รู้จักล่ะเฮาก็บ่สามารถตอบแต่ถ้าทุกมื้อยังบ่ได้ถามกันอยู่ว่าเธอมีความทุกข์ใจอะไรยังบ่มียังบ่ได้ถามตัวนี้กัน
อืม
มีความทุกข์หรือความสุขอิหยังยังบ่ได้ถามว่า เป็นหยัง
แต่เดี๋ยวนี้นางก็มีความสุขแล้วล่ะ
อันนี้มีแล้วตอนนี้มีแล้วเฮาก็บ่อาจสิกลับไปถามได้ว่าแต่ก่อนเธอเป็นอะไร
เอิ้น นางมีทุกอย่างแล้ว แม่น
ก็อยากฮู้คือกันเนาะพี่น้องว่าแต่ก่อนเธอเป็นอะไร
อยากอยากถามอยู่เด้ว่าติ
เวลาเวลาเวลา เป็นอะไรมาทำไมเธอถึง ถึงร้องไห้ว่าทำไมเธอไม่พูด เธอก็บ่บอกว่า หนูเป็นจังซั่นหนูเป็นจังซี่หนูบ่สามารถเฮ็ดได้ หรือ แบกอีหยังมาเราเอาความหวังไว้หลายโพดมั้ยสิไหมคล้ายๆกับคัน เฮาเอาโจทย์ให้ไปสิคือจังว่ารับ รับภาระหนักแต่บ่อาจสิบอกได้ว่าข่อยบ่เอาประมาณนี้ ไม่ปฏิเสธจังซี่ มันก็สิออกมาทางน้ำตาตลอด หลังๆมันนี่นั่งก็เก่งแล้วล่ะมื้อนี้เก่งแล้วเพราะว่าก็
แต่ว่า
มีความสุข
ข่อยวางสิได้เฒ่าหลายๆคนที่เด็กน้อย ที่เด็กน้อยเข้ามานั่นบ่คืออุ้งจักคน เพราะว่าหยังว่าติ พี่น้องก็ก็เข้าใจ เข้าใจอยู่ดอกว่า เออน้องใหม่เขาเข้ามาเขาก็เขาเข้ามาว่าอยากอยากมีเงินอยากก็บ่ได้ว่าเด้แต่ว่า
อยากมีอนาคตอยากมีอนาคตอยากมีอาชีพ
หลายๆคนน่ะ แม่ติ่งก็อยากเว้าเว้าหยังว่าติ ไม่เหมือนองค์หญิงสักคนบ่เหมือนหยังว่าตินิสัย อันนี้ให้ไม่ให้เว้าซะเถอะ ที่สัมผัสได้ก็บ่ได้สัมผัสเขาอีหลีดอกก็สัมผัสแบบว่า ผ่านๆเนาะพี่น้องผ่านๆบ่คือองค์หญิงจักคน ที่องค์หญิงว่าเป็นเด็กน้อยนางเป็นเด็กน้อยอีหลีเด้นิสัยก็เด็กน้อยอีหลีเด้
นี่หน่อยเรียนกะลุกกะเลกไป
อืม เรียนปะโลงปะเลงปังล่างไปก็เด็กน้อยอีหลีเด้
อืม
นางบ่ได้ตอแหลเด้พี่น้องแต่ว่าคนอื่นน่ะที่สัมผัสได้น่ะ ไม่เหมือนองค์หญิง
อืม
บ่คือองค์หญิงพี่น้อง ที่ว่าโป่งลงเปงเลงเห็นหลายๆคนที่ว่าเด็กน้อยก็บ่คือองค์หญิงโป่งลงเปงเลงกับกับโป่งลงเปงเลงคนละอย่าง บ่บ่คือองค์หญิงเด้พี่น้อง
แต่สุดท้ายท้ายสุดก็ให้กำลังใจสุคนคือเก่าล่ะ
เอาให้กำลังใจคือเก่านั่นล่ะ
เออ คือสำคัญที่สุดก็คือในทันที่เฮา
ความฝันของลูกๆบ่ได้ว่าเด้
เฮาอยู่ วงการมาโดน แล้วก็เคยฟันฝ่ามา จังพยุทธนี่บ่ได้บ่ได้มาเพราะโชคช่วยเด้ เป็นหมอลำมาซุมื้อนี่ บ่ได้มาเพราะโชคช่วยมาเพราะพรแสวงหา แสวงหาหยังก็ที่ มึงลำได้กูต้องลำได้คือกัน แล้วลำ ถามครูเขาเจ้าบ่ใครบอกเลยสมัยตะกี้เพราะฉะนั้นเขาต้องครูพักลักจำเอาว่าเขาเจ้าว่าหมองนี้ เจ็ดเล็กผสมน้อยเขาเจ้าก็ว่า ออกมาแต่ว่า ทุกอย่างต้องชัดถ้อยชัดคำ ชัดถ้อยชัดคำซื้อซื้อออกมาให้มันได้
ซุมื้อนี้นะ ซุมื้อนี้กับแต่กี้บ่คือกันหยังมาตีเนาะเฒ่าแต่กี้เขาเจ้าตั้งใจอีหลีเด้เขาเจ้าตั้งใจลำขนาดครูบาอาจารย์บ่บ่ได้มาสอนเด้
อืม ว่าตั้งใจบ่ได้เดี๋ยว ไม่ได้สอน ให้ตั้งหากซ้ำ
เออ ก็แค่แค่ลำให้ฟัง
ให้ อืม
ลำให้ฟังบัดซุมื้อนี้มีฮอดครูบาอาจารย์อยู่ในวงก็ยังบ่
ถือแสพร้อมล่ะซุมื้อที่ถือแสปานใดก็ยังบ่อั่น
ยังบ่สนใจ เอ้อ
ยังบ่ได้อยู่
พี่น้องนี่ล่ะคันสิเว้า
เอาให้มันได้
มันอยู่กับคนว่าเออ ว่าก็ของสิก็ของมาหาหยังจังซี่แหม
อันนี้ก็บอกอันนี้ก็บอกตลอดเด้ศิลปินทุกคน นี่กล้าไว้เลยจังพระเอกไม่นี่บอกเลยเลยว่าจังออกมึงสิสามารถที่จะเป็นครูสอน ไปได้ทั้งหน้าแม่นเพราะว่าเราหูพอเขาบอกปั๊บเราหูเลยว่าแก่นของ
สอนลำได้
ของทำนองแต่ละทำนองน่ะมันคือใดหรือมองใดคือมองเล่น มองใดคือมองเล่นมองใดคือมองเอา คำล้ำน่ะ มันมีมันมีมันมีเสน่ห์ในในตัวของมันเองนี่แต่ละทำนองแต่ก่อนแต่ก่อนคนจะมาลำเพิ่นนี่ยากที่สุดว่ามันมันลำบ่ม่วน จักว่าหยัง
อืม
เออบัดบัดซุมื้อนี่มาลำบัดว่าเอาลำเพิ่นคือลำยากพอสู่ทำนองว่าซึ่งพอหยุดอยู่กับอยู่กับลำเพิ่นมาบ่ได้ยากหยังเลย เพียงแต่เฮารู้จักว่าหม้องใดเฮาสิเล่นหม้องใดเฮาสิเล่นเสียงหม้องใดเฮาสิเฮาสิสับ
แม่นขนาดพระเอกออบเราบ่ได้มาอยู่นำอยู่นำลำเพลินแม่นบ่
มันเล่นได้ อืม แต่แล้วก็ก็ถามแล้วว่าออฟคือลำได้เพราะว่าผมผมมักลำเพลินผมเลยผมเลยเรียนลำเพลินมา
เออ
แต่พอเรียนเรียนการเรียนกับ กับการปฏิบัติจริงเนี่ยมันต่างกัน แต่คำว่าต่างกันคือ การประยุกต์ใส่ เราเพิ่นแนวกินนั่นมันก็ปรุงมาอยู่เพิ่นเพิ่นเรียนมาเพิ่นเรียนการปรุงมา แต่ว่าเฮาเนี่ย อันนี้คือสู่การบริโภคแล้วว่าคนมักอีหยังนี่คือหน้าเวทีของเฮา
ปาดกันสิเว้าเนาะพระเอกออบแล้ว แล้วมีถูกรสชาติเด้
นี่
เสียงเล่าน่ะ
หาลังเตียเขาบอกว่าเล่นเลย มองจะของเล่น
อืม
ทั้งเทียผู้นางฟังรุ่นเรื่องนี้ ใครมันผู้อื่นไหลเหรอเด้
บ่บ่เคยมาล่ำแบบว่าเออเต็มเต็มเต็มเนาะ
เออ ลูกลูกลูกเอื้อนไหลไปแบบนี้แมน แมนบัดนี้ก็พอเราไหลไปแล้วก็สามารถกลับมาได้ นี่
คันว่าไหลก็บ่แม่นไหลเด้ไหลก็คือเป็นม่วนไปแหม
คนที่สิ เอายังว่าลูกเล่นเขาเขาบ่เอื้อนไหลเขาเอื้อนลูกเล่น
อีหลีเด่น ก็ยังว่าความความแบบว่าออกออกออกจากลำเพิ่นไปแล้วน่ะเสียงเราที่ออกจากลำเพิ่นไปน่ะ
อืมยังกลับขึ้นมาได้เนาะ
มันเป็นม่วนแหม
แม่นแต่ก็ยังกลับมาได้นี่
เออ
นี่คือสามารถเป็นครูได้เพราะฉะนั้นอยากให้อยากให้ลูกๆทุกคนว่ามันว่าผู้ใดไผผู้หนึ่งทุกคน กลับเข้ามาถาม ถามครูบาอาจารย์ ว่า ข่อยล้ำถือบ่ เอาคันว่าบ่ถือเพิ่นสิบอกเราว่ามองนี้มองนี้ เรียนรู้ไปให้มันถึง พอหยุดก็อีกว่าจะกี่ปีก็สิเกษียณแล้วเด้ ก็สิเกษียณก็สิบ่ได้บ่ได้มาสอนลูกสอนเต้าแล้วเด้
บ่แล้ว
อยากให้ลูกเต้าอยู่ทั้งนาเนี่ยที่ผู้สิต่อไปทั้งนาเนี่ย เรียนสืบสานให้มันได้ แล้วก็ไปเป็นสอนรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปอย่าให้มันได้สูญหาย
อืม
เพราะว่าบางทำนองมันก็เริ่มถึงหมดแล้ว
จังจัง อันนี้ก็บ่ได้ว่าผู้ใดผู้หนึ่งจังซั่นจังซี่ดอก ต่อไปได้ก็เห็นกับมีเท่าพระเอกออบล่ะพี่น้อง
แม่นผู้ที่ผู้ที่สอน
อีหลี แม่นผู้ที่สอนไปทางหน้าได้
อันนี้คันสิมาถามรุ่นหมู่เขามีแต่หมู่ข่อยพอพออาทิตย์แม่ปิแม่ลุงรุ่นนี้มันสิ ไม่ไกลฟังนั่งไกลห่วยแล้วในวงการนั่น
อืม
แล้วชีวิตศิลปินมันไม่ได้มันบ่ได้ยืนยืนยงยืนยาวเด้
ด้วยอยู่ด้วยตัวกับของเองอีหยังก็ได้
ลูก ข้าราชการเพิ่นยังเฮ็ดงานหกสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบได้จังเกษียณ แต่หมอลำนี่ผู้ใดเกินสามสิบไปได้นี่ถือว่า ยืนขาแข็งแล้วเด้นั่นอายุสามสิบมัน นี่ได้น้อยสมมือดียังดีอย่างหนึ่งแต่ก่อนนี่อายุสาวกว่าไปจังรับเข้ามาวง แม่นว่าแม่ติง รุ่นรุ่นเก่าๆนั่นจังมาเป็นหมอลำได้อายุสาวกว่าไปเด้ จังมาเป็นหมอลำได้ สมมือนี่ถอยลงไปสิบสามแล้วเด้นี่ พามีเวลาบักหลายเด้สิบสามยี่สิบสามนี่สิบปี สามสิบสาม ยี่สิบปี เอา ภายในระยะเวลายี่สิบปีเนี่ย คันยืนได้ล้ำแข้งเจ้าของได้
พ่อยุทธก็ถามอยู่เดิ
หาได้
พ่อยุทธตอนซ้อมลำพ่อยุทธก็ถามอยู่เดิพากันหัด หัดซ้อมลำเพิ่นไว้เด้อลูก
อืม
ที่น้องใหม่เขามาหลายๆคนพ่อยุทธก็บอกพากันหัดเอา
อืม
อันบ่ได้ก็มาถามพ่อถามครู
แม่น
ก็บอกหมดเด้พ่อยุทธก็เปิดทางให้หมด
แล้วก็ย้ำย้ำจังซี่ก็ยังบอกเราว่าเวลาเวลาออกงานเราพอบ่มีเวลาสิไปจับผิดหมู่เธอพอบ่มีเวลาสิไปแก้ไขก่อนลำเนี่ยคือเธอลำได้มื้อนี้มื้อหน้าเธอก็ลำได้แล้วตลอดปีตลอดปีกันลำบ่ได้คือลำบ่ได้เลยเด้
คันซั่นสิว่าหมู่เธอมาหยังหมู่เธอมา
มาเล่น
มาเล่นหรือมามัด
หรือมาหาเงิน
เออ
มาเรียนมาหาอาชีพหรือมาหยัง
หรือมา หรือมาหาแสงอันนี้ พ่อยุทธกับเว้าคือกันเด้
เอ้า บอกไปยังเพื่อสิให้มันได้ จุกเข้าไปในใจเจ็บเข้าไปในใจ
อืม
สิได้มีแรงบันดาลใจคือพอหยุดถือมาแล้วล่ะเสียงจังเมืองหน้าตาจังเมืองไปเลี้ยงควายอยู่บ้านบ่ต้องมาเป็นหมอลำ
อืม
นี่คือถือมาก่อน หน้าตาจังเมืองกลับไปเลี้ยงควายอยู่บ้าน เลยเอาแรงบันดาลใจตัวนี้ล่ะ มาผันเจ้าของขึ้นมา กูต้องล้ำได้กูต้องเฮ็ดได้กูต้องลองได้ นี่แหละคือที่ไปที่มาของของของในสายอาชีพนี้ ไปเอา ขึ้นไปหาแนวกินเถอะเพราะว่ามื้อนี้สิได้หาเจ้ามือต่อย
เอาพี่น้อง
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ทีมงานนอนทันเตือน
สำหรับคลิปนี้มีสำบายดีพี่น้อง
สวัส